อยากรู้ว่ารอบนี้ยังเป็นหมูอยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวเจออีกแผล
ผมจะทำให้รู้เองว่าพวกคุณอะหยุดพวกผมไม่ได้หรอก
เก้าแมตช์ติดแน่นอนครับผม
ก็ตอนนี้ก็เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วครับ ก็ส่วนตัวคิดว่าเรายังเก่งได้มากกว่านี้ครับผม ตอนนี้ก็ยังมีหลาย ๆ อย่างที่เราต้องปรับจูนครับ ทั้งเรื่องกับโค้ชแล้วก็กับตัวผู้เล่นเองด้วยครับ แมตช์ล่าสุดก็พลาดเรื่องการสื่อสารครับผม ก็พวกเราก็ไปคุยกันมาเรียบร้อยแล้วว่ามันควรจะเป็นแบบไหน แล้วก็เรื่องความใจเย็นนะครับ
การสื่อสารภายในทีม ช่วงที่ไม่ได้อยู่ในแคมป์รวมกันนะครับ ก็จะมีปัญหาในการสื่อสาร การสื่อสารมันไม่ค่อยเข้าใจครับผม แล้วก็มันล่าช้า
ก่อนที่จะเริ่ม week แรกฟอร์มของเราในซ้อมคือดีมากๆครับ แต่พอมา week แรกรู้สึกว่าเราเล่นกันไม่ดี กดดันตัวเองครับ รู้สึกตื่นเต้นแล้วเล่นแบบไม่กล้าเล่นเท่าที่ควรเล่นครับ แล้วหลังจากนั้นก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆครับผม ทุกคนก็มามานั่งคุยกันว่าแบบทำไมเราถึงไม่กล้าเล่นหรือควรเล่นได้เยอะกว่านี้อะไรครับ ก็มาคุยกัน
ตอนนั้นด้วยความที่เราแบบว่าไม่ค่อยยังแบบเล่นไม่ค่อยเข้าขากันก็เลยพลาดท่าไปก็รู้สึกว่าทีมเราเล่นได้เข้าขากันมากครับแล้วก็เริ่มจูนกันติดแล้วด้วยครับผมแล้วก็เรายังไม่ค่อยเจอข้อผิดพลาดใหญ่ๆครับผมก็เลยทำให้แบบว่าไปต่อได้เรื่อยๆครับ
ก็ส่วนตัวว่ามั่นใจว่าจะได้เข้า Play Off ครับ ก็แค่ชนะให้หมดทุกทีมก็พอแล้ว แล้วก็เป้าหมายสูงสุดผมก็เป็น เอ ดับเบิลยู ซี ครับผม
ก็อยากเป็นแชมป์ครับผม ได้ทุกทีมครับ
เอาชนะให้ได้ทุกทีมก่อนครับ แล้วก็ต่อด้วยแชมป์ครับผม
คือเราจะชนะทุกทีมครับผมแล้วก็ขึ้นไปเล่นบนสายบนที่หนึ่งของตารางครับ
คงเป็นเบคอนครับผมโหดสุดแล้วตอนนี้
อี เอ ครับผม เพราะว่าเขารวมตัวกันแล้วเขาค่อนข้างเข้มมาก แล้วก็แข็งทุกเลนเลย
ให้เป็น อี เอ แล้วกันครับ ผมรู้สึกว่า อี เอ เขาเล่นกันเป็นทีมมากครับ แบบเขาเชื่อใจกัน เรื่อง macro map เรื่องทำ wave ก็อยู่ในระดับที่ดีครับ
ก็น่าจะเป็นทีม eArena ครับเพราะว่าเขาค่อนข้างจะ fight โหดมากๆครับผมแล้วก็ค่อนข้างสื่อสารกันดี
สำหรับผมก็น้องคิมเซนเซครับผม ช่วงนี้เล่นโหดมากครับผม
Little Boy ครับผม โดดเด่นเพราะว่าเป็นคนที่ยืนเลนแข็งครับผม
ผมรู้สึกว่า Russell เป็นหน้าใหม่ที่เล่นแบบไม่กดดันเท่าหน้าใหม่คนอื่นครับ หน้าใหม่คนอื่นอาจจะแบบรู้สึกกดดันในการขึ้น Pro League ครั้งแรกเลยครับ แต่ Russell ไม่ค่อยมีเรื่องเรื่องนั้นครับ กับ Little Boy แล้วกันเป็น offlane ที่ทำเลนยาก เขาสามารถหาจังหวะมา gank หรือมาช่วย teamfight อย่างนี้ได้ดีครับ
ก็น่าจะเป็น Russell ครับผมเขาเป็นคนที่ค่อนข้าง aggressive แล้วก็กล้าเล่นมากๆครับกล้าจ่าย skill แล้วก็ skill ค่อนข้างแม่น
ก็ส่วนใหญ่ก็จะดูแค่เขาคอมเมนต์มาว่าแบบดีๆอะครับ ก็ส่วนใหญ่จะดูคอมเมนต์ดีๆมากกว่าครับผม
ผมก็อ่านหมดนะครับ แต่ก็ถ้าอันไหนแบบผมคิดแล้วว่ามันแบบไม่ใช่ที่ผมทำหรืออะไรยังไงผมไม่ก็ไม่ได้เก็บมาคิดมากครับ
อ่านทั้งคอมเมนต์ที่ดีแล้วก็ไม่ค่อยดีนะครับผมแล้วก็สิ่งที่ทุกคนติเข้ามาก็ผมจะพัฒนานะครับแล้วก็จะเล่นให้ดีขึ้นครับ
ไม่กลัวมั่นใจว่าชนะได้
เสาร์นี้เดี๋ยวเจออีกแผลสู้ๆครับ
ไม่ไม่หวั่นครับ รู้สึกอยากล้างแค้นให้ได้ครับ
ก็ไม่ได้หวั่นครับ แล้วก็มาค่อนข้างมั่นใจ คิดว่าน่าจะเอาชนะได้แน่นอนครับ
รอบที่แล้วกินหมู อยากรู้ว่ารอบนี้ยังเป็นหมูอยู่หรือเปล่า
ได้ข่าวว่ายังไม่แพ้ใครเหรอ เดี๋ยวเสาร์นี้โดนแน่ เดี๋ยวก็รู้
ก็รอเจอกันวันเสาร์นี้นะครับบุรีรัมย์ผมก็จะงัดทุกวิธีเพื่อเอาชนะคุณให้ได้ครับเก้าแมตช์ติดแน่นอนครับผม
วันเสาร์นี้ผมจะทำให้รู้เองว่าพวกคุณอะหยุดพวกผมไม่ได้หรอก โดนด่าแน่เลย
ฝากทุกคนนะครับมาดูแมตช์ระหว่างเบคอนไทม์เจอกับบุรีรัมย์ในวันเสาร์นี้ด้วยนะครับผมมันแน่นอนครับ
หรือเธอไม่ได้
อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย